อ่าสวัสดีผอหน่อย เอออ่านะพร้อม เริ่มจากนั่งเนาะ เซตศูนย์ เพิ่มสองเพิ่มหกลดสามเพิ่มสองเซต
เจ็ด
เอายืนยืนยืน เอาแล้ว จะหลุดไหมเนาะหลุดไหมเนาะ
ไม่เคยมีความรับผิดชอบในตัวเอง
เซตศูนย์ เพิ่มสองเพิ่มสองเพิ่มห้าลดสามเซต
ห้องการเอาไหมครู
ไหน
ครูขาเอาใหม่ค่ะ
มันต้องมีคนตอบก่อนไหน
มีคนตอบก่อน
เออยกไข่ยกมือแล้วครูจะจี้
เออแล้วมาแล้วก็ชี้
เออมันพอเลย
มันไม่เห็นเนี่ยตอบพร้อมกันอ่าเอายากๆขึ้นแล้วกันอ่าเซตศูนย์ ยากขึ้นแล้วนะ เพิ่มสองเพิ่มหนึ่งเพิ่มหกลดสามเพิ่มสองลดหกเซต
ผมกำลังจะวิ่งของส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 องผมก็จะ
สอง อีสาน
เอาละเอาละ จะเชื่อใครดีเนาะจะเชื่อใครดี
สอง โอ้สายวิ่งนั่งเลยหนึ่งเมื่อกี้ผมกำลังจะชูนิ้วเขาตอบก่อนเลย
สอง
นิ้วผมนี่
เฉลยคือ สองอ่ะสองมานั่งนี่
เย้ ขานั่งลงนั่งลง
เออนั่งคนเดียวเป็นผีบ้าอย่างไร
พ่อสอน
พ่อกูจะว่า นิ้วเกือบขึ้นอย่างนี้แล้ว
ครูขาพวกนั้นไม่นั่งลงเหรอคะ
เอานะ นั่งลงกะ ยังไม่นอนยังไม่นอนใจเย็นๆยังไม่ถึงขั้นนอน เซตศูนย์
สามหกควายอ่ะ
เพิ่มหนึ่งเพิ่มเจ็ดลดหนึ่งลดหนึ่งเพิ่มสามเซต
เก้า
ทำไมไม่ไปถึง
สามอันนี้เก้าเอาละไข่กันแน่นี่ ตอบอะไร
เก้าบอกเก้า
ตอบอะไร
เก้า
เก้าอ่ายืน
การนอน
ยืน อาการนอน
นอนแล้วควร
อาการซิทอัพ <laughs> ล้อเล่นอ่ะ เซตศูนย์ ทุกคนจำทำด้วยนะทำด้วยนะเฉลยด้วยนะ ดูนะดูนะ เอ้ยอย่าเล่นกัน เซตศูนย์นะ เพิ่มหก เพิ่มสองลดหก เพิ่มสองเซต
สี่
อะไร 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 แปด ไปสายดูอันนี้มูฟ
ทำไมตก
อ่ะเหลือคนเดียวแล้วการนั่งนี่นั่งนี่อ่านั่งนี่ นั่งตรงนี้ เออ อ่าเดี๋ยวครูจะไปช้าๆดู เพิ่มหก ลดหนึ่ง เพิ่มสาม ลดหก ลดหกทำยังไงลดหก ลดห้ากับหนึ่งนี่ เออ เพิ่มเจ็ด เจอ ลดแปด หนูลดผิดหนูต้องลด ข้างล่างขึ้นมา เข้าใจไหมลดแปดก็คือลดสามเหมือนกันแหละแต่สามข้างล่าง ไหนทำสิ ลดแปด ลดห้ากับ ลดแปดอ่ะห้ากับอะไร ห้ากับ แปดอะไรบวกกันได้ ห้ากับอะไร แปดอะ อะไรบวกกันได้แปดห้ากับอะไร ห้ากับสาม อันไหนห้า อันไหนสาม เออ ตอนนี้เรามีเก้าชูเก้าขึ้นมา ลดห้า กับสาม ลดข้างล่างนี่ไม่ใช่ข้างบนข้างล่างเออ ตอบ เออ เอาลองใหม่ลองใหม่ เซตศูนย์ เพิ่มหนึ่ง เพิ่มหก เพิ่มหนึ่ง ลดแปด เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเพิ่มหนึ่งเมื่อกี้ ลดแปด เซต เออเห็นไหมก็ทันอยู่ดิ เซตศูนย์ เพิ่มหนึ่ง เพิ่มเจ็ด ลดหก เซต เออก็ทันนี่เห็นไหม เออเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว เพิ่มหนึ่ง เพิ่มสอง เพิ่มหก เพิ่มหนึ่งเพิ่มสองต้องเพิ่มยังไง เออเพิ่มหก เซต เอาไหมเซตศูนย์เพิ่มหนึ่ง เพิ่มสอง เพิ่มหก เซต ผิดเพิ่มหนึ่ง แล้วก็เพิ่มอีกสองก็คือ
ผู้ค้าต่อคนนี้จะเอาไปชิคกี้พันค่ะ
นี่ ยังยังไม่หมดเพิ่มหนึ่งเพิ่มสองเพิ่มหก เห็นไหม ก็ห้ากับหนึ่ง เซต เก้าเห็นไหม พอได้ไหม อ่าอีกข้อหนึ่ง เพิ่มสอง เพิ่มหก ลดเจ็ด เซต เออแต่นี่ต้องฝึกเร็วๆขึ้นอ่ะเร็วขึ้นนิดนึงเซตศูนย์ เพิ่มสอง เพิ่มเจ็ด ลดสาม
ลูกเราเกิดมาจากผู้ชายก็จริงแต่มันแต่
หนูไปลดห้าทำไมอ่ะ ลดสามเฉยๆเซต
พอมาจากตรงนี้ก็ได้
อะไรนะ
มาได้หลาย
เท่าไหร่แน่เนี่ยเท่าไหร่ ห้ากับหนึ่งเป็น เออไปสองนี่ไง เออ